สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับถามเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าพอเราเริ่มต้นมาลุยงานจริงๆแล้ววิธีการสร้างยอดธุรกิจหรือวิธีการสร้างทีมเนี่ยแน่นอนที่สุดว่า2อย่างนี้ต้องเติบโตไปด้วยกันนะบางคนเขาบอกว่าโอ้แต่จะมียอดได้เนี่ยเป็นเรื่องยากเหลือเกินแต่สำหรับคุณแชมป์มองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดามากถ้าเรามีความตั้งใจ เทคนิคในการสร้างยอดและก็การส่งต่อวิธีการทำงานไปยังทีมงานเนี่ยคุณแชมป์ใช้เทคนิคอะไรบ้างครับ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าการจะสร้างยอดได้เรื่องของผลิตภัณฑ์เราต้องเป๊ะอะค่ะอาจารย์
ครับ
ก็คือเราหมั่นเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์เยอะๆสินค้าตัวไหนที่เราถนัดเราก็พยายามจับสักสองสามตัวให้ได้
ครับ
เช่นน้ำทับทิมเราก็ต้องรู้ประโยชน์โทษของมันว่า ควรจะแนะนำกลุ่มไหนประเภทไหนให้ได้ค่ะ
ครับ
ก็คือหมั่นเรียนรู้เรื่องผลิตภัณฑ์ฝึกอบรมเยอะๆอะค่ะ
ตรงจุดนี้เนี่ยเราจบฟุตไซมาเนี่ย
ค่ะ
ช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้ค่ะคือเหมือนว่าสารสำคัญในอาหารเสริมแต่ละตัวเราก็จะเข้าใจง่ายกว่าคนปกติอะค่ะ
แล้ววิธีการนำเสนอของเราเวลาเราไปพูดเนี่ย เราคิดว่าวิธีการพูดเนี่ยพูดแบบไหนคนถึงจะสนใจ
ก็คือ
สินค้าเนี่ย
ใช่ก็คือเราจะต้องวิเคราะห์กลุ่มลูกค้า
ครับ
ว่าลูกค้าประเภทไหนเราควรใช้สไตล์การพูดขนาดไหนเช่นอย่างลูกค้าธรรมดาพื้นๆเราไปพูดแนะนำตัว
ครับ
antioxidant เขาก็ไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ต้องเลือกกลุ่มที่จะพูดว่าถ้าระดับครูบาอาจารย์เราสมควรจะพูดประมาณไหนอะค่ะก็คือวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าถ้าอะไรที่พูดเวอร์สรรพคุณเวอร์ไปมันก็ดู
ครับ
fake ดูหลอกลวงค่ะอาจารย์
ครับเพราะฉะนั้นวิเคราะห์ลูกค้า
ใช่
เลือกภาษา
ภาษาให้สละสลวยกับแต่ละกลุ่มของลูกค้าให้ได้
ทีนี้การสร้างทีม
ค่ะ
สำคัญมากเพราะว่ามันเหมือนการที่เรามีคนมาอยู่กับเราเยอะๆจะทำยังไงให้คนเหล่านี้เนี่ยคิดเหมือนเราพูดเหมือนเราทำเหมือนเราแล้วก็สามารถที่จะสื่อสารสิ่งที่เป็นความในใจของเราเนี่ยไปยังเขาได้อย่างตรงจุด
ใช่ คือต้องบอกก่อนอย่างตัวแชมป์เนี่ยการสร้างยอดแต่ละเดือน90,000 120,000เนี่ยเป็นเรื่องปกติคือชิวๆไม่ใช่เรื่องยาก
ชิวๆเลย
ชิวๆก็คือพื้นฐานลูกค้าเนี่ยโอเคเลยใช้ได้แต่การสร้างทีมเนี่ยเป็นอะไรที่การสร้างทีมการบริหารทีมเนี่ยเป็นอะไรที่ยากกว่าคือทำยังไงที่จะให้ทีมงานเนี่ยเขา
ครับ
active เหมือนกับเราทำงานได้เหมือนเราตรงนี้ก็คือเราก็จะต้องให้ทีมงานของเราหมั่นเข้าห้องประชุมเรียนรู้ตัวสินค้าเยอะๆ
ครับ
ฝึกแนะนำสินค้าทั้ง บนเวทีแล้วก็ภาคสนามฝึกงานภาคสนามเยอะๆค่ะฝึกสาธิตสินค้านวดหน้าขัดหน้าฝึกกลยุทธ์ต่างๆที่เราจะต้องเอานำไปใช้ในการนำเสนอกับลูกค้าให้ได้มากอะค่ะ
ครับ
คือยังไงก็คือเป็น coaching ที่ดีกับทีมงานนะคะ
ครับวิธีการที่เราจะโค้ชทีมงานส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ยเราโค้ชยังไงฮะเช่น ที่บ้านที่ศูนย์หรือพาเข้าที่ประชุมฮะ
ก็คือตรงนี้มีหลายรูปแบบหนึ่งบางทีเราจะต้องไปคุยนอกรอบกับทีมงานที่บ้านแล้วก็พาทีมงานเข้าไปเรียนรู้นะคะอย่างที่แชมป์เคยเกริ่นไว้แต่ตอนแรกว่าพาไปโรงแรมอินทราบ้างพาไปเข้าเรียน coaching ของหมวดหินแล้วก็คุณปนัดดาหรือพาไปงาน walk ของอาจารย์ชนะพลชูถนอมเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือทุกรูปแบบเราจะต้องพาไปหมดอะค่ะ
แต่เห็นว่าพอคุณแชมป์เข้ามา ขณะเดียวกันเนี่ยพอเข้ามาสานต่อธุรกิจของคุณแม่ที่ทำกิฟฟารีนเอาไว้ปรากฏทีมงานกลับขยายแล้วก็เติบโตได้เรียกว่ามากกว่าตอนที่คุณแม่ทำคนเดียว
ใช่ก็ค
น่าจะมาจากสาเหตุอะไรครับ
ือหนึ่งแม่เนี่ยขับรถไม่ได้
ครับ
การจะพาทีมงานขับรถเข้ากรุงเทพเนี่ยแม่ไม่สะดวกเพราะว่าสายตาแม่ก็ไม่ดีแล้วแต่พอแชมป์เข้ามาช่วยแชมป์สามารถพาทีมงานเข้าไปเรียนรู้ตามสถานที่ต่างๆได้หมดเลย
อืม ครับ
มันก็ทำให้เหมือนว่าทีมงานเขาสามารถดูแลตัวเองได้เขาก็พร้อมที่จะทำงานตรงนี้ได้มากขึ้นนะคะมีความรู้ประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
ครับการขับรถช่วยเลย
ช่วยได้ช่วยได้เพราะว่า
เพราะว่าเมื่อก่อนแม่อาจจะดูแลทีมงานลำบาก
ไม่ก็คือเหมือนประชุมอยู่กับศูนย์ประชุมเขาไม่ได้เห็นบรรยากาศเขาไม่เห็นว่าคนทำตรงเนี้ยสำเร็จมันได้เขาไปที่อื่นเขาสามารถไปพบปะผู้คนกับคนที่เขาสำเร็จเหมือนก็เขาก็มีกำลังใจในการทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะอาจารย์
อืมครับจากผลตรงนี้คุณแม่เองเขามองเราทำงานคุณแม่เคยพูดให้ฟังบ้างไหมครับว่าเขารู้สึกยังไงที่เห็นลูกมารับช่วงต่อธุรกิจกิฟฟารีน
ก็คือตรงนี้แม่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่แชมป์ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้เขาเหมือนว่ามั่นใจว่าธุรกิจที่แม่เขาสร้างมาธุรกิจที่แม่เขารักเนี่ยมันสามารถที่จะมีคนสืบทอดตรงนี้ให้มันเจริญเติบโตขึ้นไม่ใช่ว่าพอพ้นจากแม่แล้วธุรกิจสะดุดแค่รักษายอดแต่ละเดือนเพื่อรักษาเงินปันผลอย่างนั้นมันไม่ใช่ค่ะ
อืม
เราสามารถที่จะสานต่อให้มันจากรุ่นอีสู่อีกรุ่นหนึ่งได้ค่ะ
มันเหมือนกับเขาก็สบายใจแล้ว
ใช่ในระดับ
ว่าที่เขาทำมาก็มีลูก
มาสานต่อได้คือ
มารับช่วงต่อ
ใช่ถ้าเกิดแม่ไม่ได้ฝึกไว้ไม่ได้สอนไว้ธุรกิจมันก็อาจจะมีสะดุดบ้างเพราะว่าเราทำงานไม่เป็น
ครับ การเริ่มต้นเนี่ยคุณแชมป์เรียกว่าก็มี
ต้นทุน
ความโชคดี
ต้นทุนที่ดี
ต้นทุนที่ดีคือเครือข่ายที่คุณแม่มาสร้างเอาไว้แต่ทีนี้เขาเรียกว่าวิธีการจะสร้างพลังใจ
ใช่ ค่ะ
คุณแชมป์เอาพลังมาจากตรงไหนอะไรคือจุดที่ชาร์จแบตเตอรี่ให้คุณแชมป์สามารถที่จะทำงานทุกวันเพราะว่ามันเหมือนกับ
อืม
ไม่ต้องกดดันมากเพราะคุณแม่สร้างไว้ในระดับหนึ่งแล้วเรามารับช่วงต่อ
ใช่ ค่ะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าทุกคนอยากได้กำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างอย่างตัวแชมป์ก็คือณตอนเนี้ย
ครับ
แม่ของแชมป์เวลาไปเดินห้างไปเดินอะไรเขาจะซื้อเสื้อผ้าเขาไม่เคยดูป้ายราคา
อ่า
เราก็ไม่อยากที่จะกลับให้แม่เรากลับไปอยู่สภาพเหมือนเดิมก็คือไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่และอยากให้คนที่เรารักเขาได้อยู่อย่างมีความสุข
อืม
อืมคืออย่างทีมงานเนี่ยเราก็อยากสอนเขาว่าเวลาที่คุณท้อคุณหมดหวังลองหันไปมองหากำลังใจจากคนในครอบครัวเพื่อสร้างแรงกระตุ้นและก็ผลักดันตัวเองให้ ให้ไฟฟ้าหาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะอาจารย์
ครับมีไหมครับที่ทีมงานที่เขาเข้ามาแล้วเขารู้สึกว่าแรงบันดาลใจของเขามันไม่สม่ำเสมอแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมา
คือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเยอะมากๆเพราะว่าการทำงานตรงนี้ทุกคนต้องเจอกับคำว่าท้ออยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ทุกอาชีพ
ทุกอาชีพต้องเจอ
มันจะมีช่วงบางช่วง
ช่องที่ต้องเจอลูกท้อใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือเราจะต้องเป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่องกับเขาทั้งในเรื่องของการทำงานทั้งชีวิตครอบครัวของเขาเราจะต้องเหมือนว่าเขามีปัญหาอะไรเราก็ต้องเป็นที่ปรึกษาเขาได้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ครับนั่นเป็นวิธีที่เราเผชิญ
ก็คืออยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องคือเขาสามารถเล่าให้กับเราได้รับฟังได้ทุกเรื่องอะค่ะอาจารย์
ครับมีไหมครับที่ทีมงานที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็อยากสำเร็จแต่ไม่มั่นใจเนี่ยคุณแชมป์มีวิธีการไป เขาเรียกฉีดวัคซีนหรือจ่ายยาให้กับโรคนี้ยังไงโรคอยากสำเร็จนะแต่กลัวแล้วก็ไม่มั่นใจ
ก็คือต้องบอกก่อนว่าทุกวันนี้เขาอยากได้รับการเปลี่ยนแปลงยังไง
ครับ
อยากมีบ้านอยากมีรถไหมเขาก็คือเหมือนเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนจากแม่เพราะว่าบ้านหลังเก่าที่แชมป์อยู่ก็คือเหมือนว่ามันไม่ได้สวยงามเหมือนเป็นแค่กระต๊อบเราก็ยังเอาเก็บไว้เพื่อให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงจากการทำกรรมกิฟฟารีนตรงนี้จากบ้านหลังนี้สู่อีกบ้านหนึ่งมันเป็นยังไง
ครับ อ๋อนี่คือภายในบริเวณบ้านเนี่ย
ก็ยังมีบ้านหลังเก่าอยู่ให้
บ้านหลังเก่านี่เป็นไงครับเป็นกระต๊อบ
มันก็เป็นเหมือนเป็นเพิงไม้อยู่กลางไร่อ้อยอะค่ะอาจารย์
ครับ
ก็เราก็ยังเก็บมันเอาไว้เป็นที่ระลึกว่า
เออ
ให้เห็นนะว่าธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยสามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับชีวิตเราจากบ้านหลังนี้นะจากไม่มีอะไรเลยกลับมาอยู่บ้านหลังละราคา 3-4 ล้านได้ค่ะอาจารย์
เพิงไม้นั้นยังอยู่
ยังอยู่ค่ะอาจารย์ต้องเก็บไว้
จำได้ไหมว่าเพิงไม้นั้นมันมีกี่ห้องนอน
แต่มันก็มีแค่ห้องนอนเราก็นอนกับแม่มัน
สรุปแล้ว
แล้วเวลาแต่งต้องบอกก่อนว่า
ทุกอย่างอยู่ในห้องนั้นห้องเดียว
ใช่แล้วเวลาแต่งหน้าร้อนมากๆอาจารย์
ครับ
ร้อนระเบิดระเบ้อคือแต่งหน้าแล้วมันก็เป็นคราบอะค่ะ
อ๋อเป็น
อืม
คล้ายๆกับไม้ตีสี่ฝั่งมีหลังคา
ใช่ใช่ใช่เราต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก
แล้วก็อยู่กลางไร่อ้อย
ใช่
แล้วก็นอน
อาจารย์นึก
แล้วห้องน้ำอะไรก็อยู่ในนั้นหมดเลย
ร้อนมาก ใช่
โอ้โหนี่ถือว่าเป็นวิธีการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก
ก็คือเราต้องเก็บ
เวลาเราหันกลับไปมองเพิงนั้นเนี่ย
เพิงอันนั้นเราก็คือ
เรามีกำลังใจ
ใช่เราไม่อยากที่จะว่ากลับไปอยู่ในสภาพอย่างนี้อีกแล้ว
ครับครับแล้วเราก็มาปลูกบ้านหลังใหม่
ค่ะ ใช่ หลังใหม่ค่ะ
ทุกวันนี้เดินเข้าไปในบ้านหลังเก่าที่เป็นเพิงนั้นบ้างไหม
ก็เอาไว้ที่เป็นที่จอดรถนะคะอาจารย์ก็คือให้เห็นทุกวันว่าหลังเนี้ยเราเคยอยู่นะ
มีแต่มอง อ่า ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าชีวิตของคนเนี่ยถ้าเกิดรู้จักแสวงหาโอกาสนะครับแล้วก็มุ่งมั่นลงมือทำอย่างจริงจังเนี่ยการเปลี่ยนแปลงบางทีมันอยู่เคียงข้างกันนะมันมองเห็นเปรียบเทียบกันอย่างชัดเจนเหมือนเพิงนี้กับบ้านหลังนี้ที่อยู่ติดกันไม่น่าเชื่อว่าคนคนหนึ่งก็จะใช้เวลาเพียงไม่นานก็สามารถที่จะสร้างความสำเร็จตรงนี้ได้พูดถึงความสำเร็จแล้วช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันต่อนะครับว่าคุณแชมป์ได้รับความสำเร็จความสุขอะไรจากธุรกิจของกิฟฟารีนบ้างช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
คือเราไม่อยากกลับไปอยู่ในกระต๊อบเล็กๆอย่างนั้นอีกแล้วค่ะ
ครับ
เราเคยเห็นเพื่อนเขามีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็อยากมีบ้างแต่ธุรกิจอะไรก็คงจะตอบโจทย์ไม่ได้ดีเท่ากับธุรกิจกิฟฟารีนตรงนี้ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆ
อืม